พี่ภัทรครับขออนุญาตเอ่อเรียนถามแล้วก็สัมภาษณ์นิดนึงเพราะว่าพี่ภัทรเองเนี่ยเป็นคนไข้ท่านหนึ่งที่ เอ่อพี่อีกท่านหนึ่งที่เราสนิทกันเนี่ยเขาแนะนำมานะครับด้วยเหตุผล อะไรบางประการนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยหลังจากเราได้ดูแลพี่ภัทรไปประมาณหนึ่งวันมั้ยฮะ
สาม
สามวันแล้วนะครับ โดยความรู้สึกเนี่ยเท่าที่เรามองเนี่ยกับภาพก่อนหน้านี้ก็พี่ภัทรดูเปลี่ยนไปดูสดใสมากขึ้น อยากขออนุญาตให้พี่ภัทรลองเล่าเองดีกว่าครับแต่ก่อนที่จะไปเล่าเนี่ยขออนุญาตให้เห็นภาพก่อนที่มาดีกว่าครับ นะครับ อันนี้คือภาพก่อนที่พี่ภัทรมานะแล้ววันนี้นะครับสามวันแล้วเป็นเป็นภาพที่เห็นได้ชัดเจนว่าดูดีขึ้นในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าดูดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ภัทรเข้าใจตรงนี้นะ
เข้าใจค่ะ
อยากให้พี่ภัทรเล่าถึงเรื่องราวก่อนหน้านี้นะครับที่ทุกข์ใจเหลือเกินที่เข้ามาแล้วคุยถึงขนาดคิดอยากจะอะไรเลย
ฆ่าตัวตาย
เออเพราะว่าอะไรยังไงครับอยากพี่ภัทรเล่าให้ฟังนิดนึง
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วปกติเนี่ยเป็นคนตาสวยมากตาหวาน
ครับ ครับ ครับ
ทุกคนจะชมว่าพี่เป็นคนตาหวาน ตา ตายิ้ม
ครับ
นะคะ แต่ด้วยความที่ว่าพี่เป็น พี่มีถุงใต้ตาข้างนี้มันใหญ่ห้อยลงมานะคะ
ครับ
มันใหญ่ห้อยลงมา แล้วพี่มีความรู้สึกพี่ไม่ชอบมัน
เอาเอาออกมาจากหัวใจเลยนะพูดความจริงแต่ขออนุญาตไม่พาดพิงถึงที่ไหน
ค่ะ พูดจากความ ไม่พาดพิงค่ะ
ครับ
นะคะ พี่ก็ เอ่อ เห็นมันเป็นถุงใต้ตา พี่อยากเอามันออก ไขมันใต้ตานะคะ
ครับ ครับ
พี่ก็ไปที่คลินิกแห่งหนึ่งนะคะ ไปที่คลินิกแห่งหนึ่ง แล้วพี่ก็บอกว่าพี่อยากเอาถุงใต้ตา ไอ เอาถุงใต้ตาออกใช่ไหมคะ
ครับ
เอาไขมันใต้ตาออก เอาถุงใต้ตาออกนะคะ เขาก็โอเค เขาก็บอกเอาถุงใต้ตาออก แล้วทีนี้รอยเหี่ยวย่นพี่มันก็มีอยู่บ้าง เขาก็บอกพี่ตัด
ครับผม
ตัดถุงใต้ตาก็ดีนะ มันจะได้ลบรอยเหี่ยวย่น
อือฮึ
นะคะ มันจะได้ไม่มีรอยเหี่ยวย่น พี่ก็เลยอ่ะ ถ้าได้ตัดก็ได้ แล้วพอไปคุยกับคุณหมอ
ครับ
คุณหมอไม่ได้แนะนำอะไรพี่เลย
ขออนุญาตครับผมประเด็นพอตัดถูกใต้ตาไปแล้วเนี่ยอะไรเกิดขึ้นกับพี่
ตาเหลือก
ตาเหลือกตาหมายถึงว่าตาลอย
ตาลอยตาลอยแบบลอยแบบ
ครับ คือเห็นตาขาวเลยชัดเจน
เห็นตาขาวชัดเจนเลย
หยิบคือคือตอนเนี้ย คือพอมัน fill up เข้าไปปั๊บเนี่ยพอไปแก้ไขปัญหาปุ๊บพี่รู้สึกว่าเริ่มจะเห็นขอบของตาดำเนี่ยใกล้ชิดกับขอบของเส้นตามากขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
ครับผู้ชมทางบ้านลองกลับไปดูอย่างภาพนี้ต้องขออนุญาตให้ดูนะครับว่าอาการตาลอยเป็นยังไงนี่คือตรงนี้เลยนะครับในเรื่องราวคือดูมันโง่เฮงเลยนะครับดูไม่ค่อยสดใส
ใช่ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็รู้สึกส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าโอเคขึ้น
ค่ะ แล้วที่สำ
แล้วเครียดอยู่นานไหมไปทำอยู่นานไหม
อ๋อ เครียด ตั้งแต่วัน เอ่อ ตั้งแต่วันแรกที่ทำ
ครับ
พอกลับมาดู เอ๊ะ ทำไมตาขาวแล้วมันเห็นตาขาว
ครับ
นะคะ มันเห็นตาขาวตั้งแต่สอง สามวันแรกแล้วค่ะ
อืม
นะคะ เห็นตาขาวก็เลยตกใจว่า เอ๊ะ ทำไมมันเห็น หรือว่าแผลมันล้างอยู่
ครับ
มันเย็บอยู่
อ่า
ก็เลยคิดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ แล้ว พอตัดไหมเจ็ดวันตั้งแต่วันที่ตัดไหมมาเจ็ดวันกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย
อ่าฮะ
มันทุกข์มาก
อ่าครับ
นะคะถ่ายรูปทุกวันเป็นพันๆรูปแล้วค่ะถ่ายรูปดูว่าทำไมตาเรามันเป็นแบบนี้
ครับ ครับ
นะคะมันลอยแล้ว มันมันทุกข์ใจตรงที่ว่าตาเคยสวยๆตาโตๆนะคะเป็นคนตาโตๆก็ตาหวานๆฉ่ำๆโตๆเนี่ยมันกลายเป็นตาเหลือรูเล็กนิดเดียวอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
มันก็เลยทุกข์ใจแล้วที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าจะกลับไปแต่งงาน
อ่านั่นแหละเป็นประเด็นหนึ่ง
ใช่ไหมคะ จะกลับไปแต่งงานเลยยิ่งทำให้ทุกข์ยิ่งทำให้แบบไม่อยากจะอยู่ไม่รู้จะทำยังไงดีแล้ว
คือจริงๆเราก็มี part หนึ่งที่เป็นส่วนของศัลยกรรมคือ plastic surgery แต่ในเคสของพี่ภัทรที่เข้ามาเนี่ยเนื่องด้วยนะครับเป็นถุงใต้ตาเทียมฉะนั้นเนี่ยยังไม่เหมาะสมกับการตัดถุงใต้ตาถ้าเราตัดถุงใต้ตาไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะตรงนี้มันแห้งลงไปเป็นเบ้าเลยแล้วทำให้มันลอยฉะนั้นเนี่ยเทคนิคนะครับถ้าเกิดมาเจอเราครั้งแรกนะครับเราจะแนะนำให้เติม
ใช่เลยค่ะ
Filler ใต้ตาเข้าไปเพราะว่า อย่างที่เราไปมันเหมือนกับ aging คืออายุเวลาเรามากขึ้นร่องใต้ตามันจะมาทุกคนนะครับแล้วเราก็
ค่ะ
fill เข้าไปครับเหมือนท้องดินท้องนาท้องไร่หรือว่าดินที่บ้านมันทรุดเราก็ต้องถมเข้าไปเกลี่ยให้มันดูโอเคขึ้นจะสังเกตว่า น้ำในผิวเนี่ยวันนั้นที่เรามาเราดีไซน์ให้มีเติมนะครับร่องใต้ตาแล้วก็ขมับ กับแก้มที่ตอบ นะครับ
ค่ะ
ลองหันดูตอนนี้ฟังก์ชันของหน้าดูเข้ารูปได้มากขึ้นนะครับดูมีมิติที่ดูโอเคขึ้นอาจจะยังไม่เพียงพอแต่ว่าก็ดูดีขึ้นมาในระดับหนึ่ง
เยอะเยอะ
นะครับแต่ว่า คืออาจจะ save budget ไปบ้างไม่ต้องจำเป็นขนาดเยอะนะครับแต่นี่ก็ถือว่าโอเคขึ้นปัญหาอีกเรื่องราวหนึ่งคือนะครับพี่ภัทรเนี่ย เนื้อตรงนี้น้อย พี่ภัทรลองมองกล้องลองมองที่กระจก
ค่ะ
ถ้าเนื้อตรงนี้พี่ภัทรมีมันจะช่วยให้ดูรู้สึกว่า
อ๋อต้องกินเยอะๆนะคะ
กินเยอะๆหรือถ้ากินไม่เยอะก็ต้องเติม Filler เข้าไปตรงนี้เขาเรียกลูกส้มนะครับเวลาที่เราเป็นสาวพี่สังเกตเห็นว่าพี่มีลูกส้มแต่เวลาเราเติบโตขึ้นลูกส้มหายไปมันร่วงลงไขมันร่วงลดลงนะครับอันนี้ก็ฝากไว้อีกประเด็นหนึ่งโอกาสหน้าถ้าเกิดอยากจะให้มันดูชุ่มชื้นให้หน้าดูอิ่มขึ้นตรงนี้สำคัญมากคือลูกส้มนะครับสุดท้ายอยากให้พี่ภัทรเนี่ยพูดถึงความรู้สึก กับการเอ่อเป็นที่ปรึกษานะครับรวมถึงเอ่อเรื่องราวของการเติมเต็มตรงนี้อยากให้พี่ภัทรเล่าถึงว่าสิ่งที่ภัทรได้กลับเข้าไปเนี่ยมันคืออะไรบ้าง
คือพี่มาที่นี่สามวัน
ครับ
ที่นี่เปลี่ยนชีวิตพี่ทำให้หัวใจพี่ชุ่มชื่นขึ้น
พูดกันตรงๆเลยนะวันนั้นน่ะวันนั้นเข้ามาเนี่ยผมบอกตรงๆเลยนะ
ตรงๆค่ะ วันนั้นเข้ามานะพี่ไม่อยากจะมีชีวิตแล้วนะพี่พี่แบบพี่มันมันหมดแล้วนะคะ
เออ ใจเย็นๆอืม อ่าฮะ เออ
แต่พี่พี่มาที่นี่พี่ก็ขอบคุณที่นี่นะคะทำ
ครับแต่แต่ผมต้องขออนุญาตพูดตรงนะวันนั้นเพราะว่าผมต้องเคลียร์คนไข้ผมไม่อยากให้คนไข้เศร้า
ค่ะ ค่ะ ใช่
อืม
นะคะเพราะว่าพี่ก็ขอบคุณที่นี่
ครับ ครับ
นะคะที่ทำให้ให้ให้พี่กลับมายิ้มได้อีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นยิ้มที่แห้งๆไม่สดใส
ครับ
นะคะแต่มันก็ยังดี ยังดีกว่าที่พี่จมอยู่กับกองทุกข์ออกไปไหนก็ไม่ได้
เราต้องเดินหน้าและลุยต่ออย่าไปท้อเพราะว่าเราทำมาแล้วเราก็ต้องเข้าใจในสิ่งที่นั่นนะครับแล้วก็ไม่ไปถือโกรธใครทั้งสิ้นถือว่าตัวเราแต่ตอนนี้มันก็ดีขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับถ้าเปรียบเทียบรูปเนี่ยก็ขอให้พี่ภัทรเนี่ยคือต้องทำใจนะครับเพราะว่ามันดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ให้ทุกคนนะคะ จะทำอะไรกับใบหน้า จะผ่าตัดตรงกระตะทำอะไรเกี่ยวกับตา หรือจมูกขอให้ศึกษาให้ดีๆนะคะ ขอให้เอาบทเรียน เอาอุทาหรณ์ของพี่ภัทรเนี่ย
ครับ
นะคะ เป็นอุทาหรณ์สอนผู้หญิงทุกคนนะคะ
ครับ
ทำอะไรให้คิดให้รอบคอบ อย่าด่วนตัดสินใจ
ครับ
อย่าด่วนทำโดยขาดสติ
ครับ
นะคะ แล้วผลตามกลับมาเนี่ยมันชั่วชีวิตเรานะคะ
ครับ
มันจะเรียกกลับคืนมาไม่ได้อีกเลย แล้วมันก็คืออนาคตเราทั้งอนาคต
โอเค โอเคครับ
นะคะ
ครับผมอันนี้คือเรื่องราวของการ Make over แก้ไขและเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของปัญหานะครับให้ดีได้ระดับหนึ่งนะครับอย่างน้อย หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็ดีขึ้นก็ดูจากภาพนะครับก็จะเห็นเลยว่าดูผิวหน้าดูชุ่มชื้นดูอิ่มดูสดใสขึ้นขอบคุณมากนะครับพี่ภัทร
ขอบคุณค่ะ
คร
ขอับคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ